สวัสดีค่ะเมนูปลาอินทรีต้มกะทิใส่ข่านะคะครัวคุณใจมาดูกันว่าทำยังไงบ้างนะคะ นี่เลยค่ะเตรียม ปลาอินทรีนะคะกะทิข่าขมิ้น น้ำตาล หอมแดง นะคะกะปิกุญเจจะมีพิเศษนิดนึงนะคะกุญเจจะใช้กะปิที่มีการผ่านการ ใส่รากผักชีใส่กระเทียมคือผัดให้หอมก่อนนะคะถึงจะมาทำนะคะ นี่ก็ขมิ้นนะคะ น้ำตาลประมาณแค่นี้หนึ่งก้อนแค่นี้น้ำตาลมะพร้าวจะใช้มะพร้าวนะคะน้ำตาลมะพร้าวนี่ก็กะปิที่บอกว่ามีการปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตามไปด้วย เกลือนะคะเกลือนิดหน่อยนะคะ คือนี่คือข่านะคะพอดีวันนี้ได้ข่าไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่นะคะกะทินะคะมาเตรียมพร้อมกับการทำ เมนูปลาอินทรีต้มกะทิใส่ข่ากันนะคะ กะทิ เราจะใช้หางกะทิก่อนนะคะแล้วก็ใส่กะปิลงไปได้เลยนะคะใส่กะปิที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะจากนั้นก็ใส่นี่เลยค่ะน้ำตาลใส่ลงไปนะคะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ นะคะใส่เกลือลงไปนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะตามไปด้วยนี่เลยขมิ้นค่ะสีสันที่ใต้เนี่ยจะใช้เมนูขมิ้นใส่ขมิ้นเยอะมากเพราะว่าด้วยภาวะนี่เมื่อกี้หอมนะคะหอมแดงด้วยภาวะอากาศของของทางใต้นี่คืออากาศชื้นนะคะขมิ้นเป็นแก้ท้องอืดท้องเฟ้อประโยชน์มากมายนะคะนี่ก็เป็นข่านะคะ ข่าก็จะแช่น้ำเกลือไว้ก่อนแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็มาใส่ลงไปนะคะ อันนี้ข่าอาจจะไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่ แต่ก็เคี้ยวมันดีเหมือนกันนะคะ เราต้มไปสักระยะหนึ่งให้ข่า ออกรสออกชาติก่อนทุกอย่างกลมกล่อมก่อนนะคะถึงจะใส่ปลาลงไปนะคะพอได้ที่เสร็จก็เริ่มใส่ปลาลงไปนะคะเดือดจัดๆแบบนี้ก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะนี่เป็นปลาอินทรีนะคะ ใช้ปลาอินทรีนะคะ เดี๋ยวต้องเอาหางกะทิก่อนนะคะ พี่เจต้องเอาหางกะทิก่อนนะคะเดือดเสร็จเรียบร้อยเสร็จนะคะ นี่ หอมมากหอมข่ามากนะคะก็ใส่หัวกะทิลงไปได้เลยค่ะราดลงไปได้เลย นะคะ ก็เป็นเมนูที่ ไม่ค่อยหาคือไม่ไม่ค่อยมี ที่ไหนทำกันนะคะไม่ค่อยไม่ค่อยมีทำกันเท่าไหร่นะคะ นะคะนี่ แบบฉบับ ดั้งเดิมของที่บ้านคุณใจนะคะ นะคะนี่ก็เรียบ ต้มกับใส่หัวกะทิลงไปนะคะต้องเบาไฟนิดนึงนะคะ เบาไฟนิดนึงนะคะให้เดือดไปเรื่อยๆนะคะ จนปลาสุกเรียบร้อยเมื่อปลาสุกเรียบร้อยนี่เลยค่ะหน้าตากะทิก็จะเข้มข้นแบบนี้นะคะ นะคะก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็น ทานอาหารให้เหมาะสมกับวัยนะคะใส่ใจสุขภาพกันนะคะช่วงเราอายุเยอะๆไม่ได้เลยทานอะไรเข้าไป นะคะ นี่ก็เรียบร้อยค่ะกับเมนูปลาอินทรีย์ต้มกะทิใส่ข่านะคะ ขอบคุณมากๆกับการติดตามคุณใจนะคะ สวัสดีค่ะมาดูครัวเล็กๆของครัวสมใจนะคะที่จะเตรียมอาหารให้กับทุกท่านทานนะคะที่สั่งจองกันมานะคะนี่คือ ครัวทุกวันที่เราต้องเตรียมไว้ นี่ก็เป็นตู้แช่ของคุณใจนะคะ จะมีแยกกล่องไว้เรียบร้อยนะคะจะเป็นผักให้เป็นกล่องสำหรับข้าวคลุกกะปินะคะ ข้าวผัด จะแยกไว้นะคะ เนื้อสัตว์จะแยกเป็น ชั้นของเนื้อสัตว์นะคะผักก็แยกเป็นชั้นผักนะคะจะมีป้ายบ่งชี้ทั้งหมดนะคะจะทำแบบนี้หมดเลยนะคะ จะทำแบบนี้ไว้นะคะ นี่นะคะตู้แช่ของเรานะคะ ก็นี่ก็ โซนของการมานั่งหั่นผักอะไรอย่างนี้นะคะ เจอจะหั่นผักตรงนี้ทำ โซนนี้นะคะ นี่ก็เป็น ตะกร้านะคะก็จะมีอ่างอยู่สี่สี่หลุมแบบนี้นะคะจะมีสี่หลุมนะคะหลุมนี้ก็เป็น อ่างล้างกระทะนะคะอ่างล้างกระทะหลุมนี้ก็เป็นล้างจานนะคะหลุมนี้ก็เป็นล้างแก้วนะคะและหลุมนี้ก็เป็นล้างอ่างล้างผักนะคะ ล้างผักเพราะว่าบางครั้งถ้าผักที่เราทานสดเนี่ย คุณเจก็ต้องล้างด้วยเครื่องกรองนะคะน้ำใช้น้ำกรองล้างนะคะ นี่ก็เป็นที่พักที่พักผัก ตะกร้าพักผักนะคะ ตะกร้าพักจานตะกร้าพักผักมุมนี้ก็คือพัก ผักให้สะเด็ดน้ำนะคะและนี่คือมุมที่วาง วางอ่าคว่ำจานนะคะคว่ำจานคว่ำส่วนนี้ก็เป็นแก้วนะคะตรงนี้ก็แก้วนะคะมุมนี้แก้วแล้วก็อ่ามุมนี้จานแล้วก็จะมีมุมนี้สุดท้ายก็เป็น พวกกระทะทั้งหลายนะคะก็จะวางมุมนี้กันหม้อกระทะนะคะจะแยกเป็นโซนหมดเลยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะนี่คือตะกร้าของเรา ฉากที่ต้องพัก แบบนี้ นะคะ จะใช้เครื่องกรองใช้น้ำกรองในการ เอ่อ ใช้น้ำกรองในการทำอาหารทั้งหมดนะคะ ใช้น้ำกรองในการทำอาหารทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ และนี่ก็เป็น ครกของเราก็จะแยกนะคะ ตำกระเทียมก็ ตำกระเทียมแล้วก็กรณีที่มีพริกแล้วก็แยกครกไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ไข่ก็ ล้างพักให้แห้งเรียบร้อยนะคะจะล้างไข่ทุกครั้งได้ ก่อนใช้งานให้ลูกก่อนทำอาหารให้ลูกค้านะคะ นี่ก็คือ มุมเครื่องปรุงนะคะนี่ก็คือเตาที่ใช้ทุกวันนะคะ อันนี้คือผ้าที่จะต้องปูนะคะที่พื้นเพื่อไม่ให้ พื้นมันเลอะมากตอนที่เรา ผัดผักหรือทำอาหารนะคะนี่นะคะตรงนี้ก็เป็นผ้าสำหรับปูกรณีที่เราล้างจงล้างจานมันเลอะเทอะแล้วก็จะจะปูพื้นไว้แบบนี้เลยนะคะ จะปูพื้นไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ขอบคุณมากๆนะคะกับการสั่งจองเมนูอาหารกันทุกวันนะคะอย่าลืมติดตามคุณใจด้วยนะคะทาง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ